สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krupu Channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องทศนิยมกับร้อยละนะคะ เป็นเนื้อหาของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ อยู่ในเรื่องของบทประยุกต์ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มาดูกรณีที่ 1 ค่ะ กรณีที่ 1 นะคะ 0.07 ค่ะ 0.07 นะคะ มันคือทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมคะ ทศนิยม2ตำแหน่งส่วนคือ 100 นะคะ ดังนั้นตัวที่อยู่ข้างบน เราได้ส่วนคือ 100 แล้ว ตัวเลขที่อยู่ข้างบนคือมีอยู่ตัวเดียวก็คือเลข 7 นะคะ 0.07 เท่ากับ7ส่วน 100 นะคะ เมื่อส่วนเป็น 100 แล้วร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละก็คือร้อยละ 7 นั่นเองนะคะ อันนี้จากคลิปที่แล้วเนาะ ถ้าส่วนเป็น 100 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละได้เท่ากับ 7 นะคะ หรือจะอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ก็คือ 7% นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องทำส่วนให้มันเป็น 100 ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ในกรณีที่ 2 คือ กรณีที่มันเป็น 0.9 นะคะ 0.9 คือทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ 1 ตำแหน่งส่วนคือ 10 นั่นเอง ดังนั้นก็จะได้ 9 ส่วน 10 9 ส่วน 10 มันยังไม่เท่ากับส่วน 100 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราก็ต้องหาตัวมาคูณใช่ไหมคะ คูณอะไรได้เท่ากับ 100 ก็คือคูณด้วย 10 ส่วน 10 ดังนั้นตัวเศษของเราคือ 9 คูณ 10 เท่ากับ 90 ส่วนด้วย 100 นะคะ หรืออีกแบบนึงนะคะ เราจะมองเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมองเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ 0.9 ปกติแล้วตัวที่อยู่ข้างหลังที่เขาไม่นิยมเขียนมันคือจุด โทษค่ะ มันไม่ใช่จุด มันคือ 0 0 0 ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้ส่วน 100 ก็คือ 2 ตำแหน่ง ก็จะได้เท่ากับ 0.90 หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็ได้เท่ากับ 90 ส่วน 100 แบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อส่วนเป็น 100 แล้วเราจะได้ร้อยละ 90 หรือ 90% นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างบอกว่าเขียนทศนิยมในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็มาดูค่ะ ข้อที่ 1 0.02 0.02 เนี่ย เราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ เขียนเศษส่วนก่อนนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เท่ากับ 2 ส่วน 100 ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะ ส่วนคือ 100 ดังนั้นเมื่อส่วนเป็น 100 แล้วจะได้ร้อยละ ร้อยละข้างบนคือ 2 หรือ 2% นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 0.21 0.21 ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้เท่ากับ 2 1 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนคือ 100 ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้างบนก็คือ 21 นั่นเอง เมื่อเราได้ส่วนคือ 100 แล้ว ดังนั้นคำตอบก็คือร้อยละ 21 หรือ เขียนให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ก็คือ 21% นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนทศนิยมในรูปของร้อยละและเปอร์เซ็นต์ข้อ 3 0.7 0.7 เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าจุด7เราอยากได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ข้างหลังมันคือเลข 0 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ 70 ส่วนด้วย 100ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละค่ะ ได้เท่ากับร้อยละ 70 หรือเขียนให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับ 70% นั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ 0.39 39 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนก็คือ 100 ถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้เท่ากับ 39 ส่วน 100 เลยนะคะ ดังนั้นเมื่อส่วนเป็น 100 แล้วเราก็จะได้ค่ะว่ามันคือร้อยละ 39 หรือถ้าอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ก็คือ 39% นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาให้ร้อยละมาแล้วให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเนี่ย เราจะหาได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะมาดูข้อที่ 1 ค่ะ 8% 8% นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เราก็เขียนให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ8 ส่วนด้วย 100 ใช่ไหมคะ 8 ส่วน 100 100 เนี่ยมันคือทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ เราใส่ 8 แบบนี้นี่ก่อนนะคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งคือเรานับมาจากข้างหลังใช่ไหมคะ 1 2 แล้วเราก็ใส่จุด ดังนั้นตรงนี้ที่ไม่มีก็คือ 0 ใช่ไหมคะ ข้างหน้าก็คือ 0 ดังนั้นเราจะได้เท่ากับ 0.8% เท่ากับ 0.08 ข้อต่อไปข้อที่ 2 25% เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เท่ากับ 25 ส่วน 100 25 ส่วน 100 คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งเราใส่ 25 ไว้ก่อน 2 ตำแหน่งนับจากข้างหลังนะคะ 1 2 แล้วก็ใส่จุดค่ะ ข้างหน้าคือเลข 0 ได้ 2 ตำแหน่งพอดีเลยนะคะ ดังนั้น 25% นะคะ ก็เท่ากับ 0.25 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ 73% เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 73 ส่วนด้วย 100 73 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมคือ 0.73 นะคะ ดังนั้น 73% ก็มีค่าเท่ากับ 0.73 2 ตำแหน่งนะคะ 1 2 แล้วก็ใส่จุด ข้อที่ 4 ค่ะ 88% 88% เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็ได้เท่ากับ 88 ส่วน 100 ดังนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 0.88 2 ตำแหน่งพอดีนะคะ 88% ก็จะได้เท่ากับ 0.88 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ร้อยละ1ร้อยละ 1 ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนค่ะ ร้อยละ 1 ก็คือ 1 ส่วน 100 ดังนั้น 1 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 0.01 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ร้อยละ 39 ร้อยละ 39 เท่ากับ 39 ส่วน 100 39 ส่วน 100 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยม คือทศนิยม 2 ตำแหน่งจะได้เท่ากับ 0.39 นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ร้อยละ 64 ร้อยละ 64 อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ 64 ส่วน 100 ดังนั้นร้อยละ 64 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.64 ข้อสุดท้ายค่ะ ร้อยละ 99 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนคือ 99 ส่วน 100 ดังนั้นจะอยู่ในรูปของทศนิยมก็คือ 0.99 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของ ทศนิยมกับร้อยละนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างแล้วก็ วิธีการนำเสนอ ตัวอย่างเพียงสั้นๆนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ